ครับผมวันนี้นะครับร้านป.ปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับก็ <coughs> มาปิดการขายนะครับ เป็นคูโบต้านะครับตัวนี้คูโบต้า L3608SP นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี57นะครับลูกค้า นี่ฮะ ตัวนี้จัดส่งครับเราไปจัดส่งที่อำเภอ เมืองนะครับจังหวัดแพร่นะครับตอนนี้ เราเดินทางเองนะครับเราเดินทางเองไปจังหวัดแพร่นะครับ ก็รวมน่าจะประมาณ300นะครับ300กว่าโลนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ ถึงฤกษ์ดีนะครับวันนี้ถึงฤกษ์ดีนะครับนี่ ตอนนี้เดิมจัดเลยนะครับเดิมสุดๆเลยนะครับสีเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้ สีเดิมเครื่องสีเดิมไม่เคยเปิดสีล้อหลังสองข้างยังไม่เคยแกะเลยนะครับล้อกระทะสีเดิม โรตารี่ผานนะครับอุปกรณ์ครบ3ชิ้นเลยนะครับตัวนี้นี่ โรตารี่พร้อมย่อยนะครับแล้วก็ผานนะครับของตาช้างเลยของคู่ตัวรถเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยสวยๆเลยนะครับตัวนี้ไปที่ จังหวัดแพร่นะครับแพร่นะครับนี่ สวยมากครับตัวนี้รถเดิมมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพาขึ้นดูข้างบนนะครับ คันนี้ก็จบไปไม่แรง300,000นิดๆนะครับตัวนี้ ดูข้างบนกัน นี่ฮะผานพวงนี้เลยนะครับเต็มๆผาน สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับนี่ โรตารี่นะครับนี่ของ162เอ้ย163นะครับตัวนี้ สีเดิมๆนะครับลูกค้านี่ ระบบไฟ เช็คทุกอย่างนะครับนี่สปอตไลท์หลังคาใหม่นะครับ นี่ฮะดูแปลนท้ายกันนะครับแปลนท้าย นะครับตอนนี้ครับสีลูกค้าสีเดิมนะครับผมเก็บสีแขนมันนะครับนี่ พวกอะไรก็ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับนี่ ซีลโรตารี่ซีล PTO นะครับก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับนี่ รถจะเดิมๆนะครับรถจะเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยพร้อมกล่องเครื่องมือครบนะครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยเปิดเลยท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ เนี่ยสวยๆเลยนะครับนี่สวยเลยนะครับสีปากใบมีดก็เดิมนะครับคันนี้ เนี่ย สีตัวก็จะเทาๆแบบนี้นะครับผมไม่ได้ล้าง ไม่ได้กัดน้ำยาเลยนะครับนี่ฮะ สวยนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับใครหาใช้อยู่นี่ผมไม่ผิดหวังแน่นอนเลยครับใครได้ไปใช้นะครับคันนี้ ดูอีกข้างนะครับ ตัวนี้ผมเช็คนะครับเช็คหมดเลยนะครับเช็ครั่วซึมเช็คเพลาหน้าให้นะครับทั้งชุดเลยนะครับหรือเช็คให้หมด ก็เอาไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ สวยๆสีเดิมๆนะครับ ป.ปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับการันตีคุณภาพนะครับมีรับประกันให้ด้วยนะครับนี่ 0943945978 นะครับ 0943945978 นะครับ หรือ stop คลิปนะครับ stop แล้วก็สแกน เพิ่มเพื่อนเราได้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่อันนี้พักเท้านะครับ พักเท้าตรงนี้ผมมีเก็บสีตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ สวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับ อย่างนี้ก็ เตรียมจะส่งนะครับเตรียมจะส่ง ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถมือสองก็ลองโทรสอบถามมาได้ก่อนนะครับ0943945978นะครับเบอร์โทรของเรานะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ